วันนี้จะพูดเรื่องการเฝ้าเดี่ยวแบบ หลักๆนะครับผม การเฝ้าเดี่ยวหลักๆของชีวิตคริสเตียน ก็คือการบ้านก่อนที่เราจะใช้ชีวิตนะครับ ก่อนที่เราจะทำการงาน ก่อนที่เราจะออกไปรับใช้พระเจ้าไปเลี้ยงดูติดตามผล ก่อนที่เราจะออกไปทำงานประกาศ การเฝ้าเดี่ยวก็คือการเตรียมชีวิตของเรา ด้วยการแสวงหาพระเจ้าก่อนสิ่งอื่น เพื่อพระเจ้าจะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวง ให้เราสมบูรณ์ดัง พระคำในยอห์นหกข้อสามสิบสาม และอยู่ในยอห์นสิบข้อสิบ ขโมยนั้นมาเพื่อลักฆ่าและทำลายเสีย แต่พระเยซูมาเพื่อให้เราได้ชีวิตและได้ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ การที่เราจะมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ และเราต่อสู้กับมารซาตานที่จ้องจะทำลายเราทุกเวลา เราก็จำเป็นต้องมีความพร้อม มีความแข็งแรง เข้มแข็งฝ่ายวิญญาณ แล้วก็สามารถแสวงหาพระเจ้าก่อนสิ่งอื่น และพระเจ้าจะเพิ่มเติมทุกอย่างให้บริบูรณ์นะครับ การเฝ้าเดี่ยวก็จะมีหลักๆ ก็จะมีประมาณ ห้าอย่าง หนึ่ง ก็คือการอธิษฐาน เริ่มจากอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้า อธิษฐานสารภาพบาป อธิษฐานสรรเสริญ อธิษฐานขอสิ่งต่างๆ เผื่อการเงิน เผื่อสุขภาพ เผื่อญาติมิตร เผื่องานรับใช้ สอง การนมัสการสรรเสริญ ก็คือการจดจ่อที่พระเจ้ายกย่องให้เกียรติ อาจจะปรบมือร้องเพลงคุกเข่ากราบไหว้แต่พระเจ้าที่เป็นคนศรัทธานะครับ อาจจะใช้เพลงสรรเสริญนมัสการที่โบสถ์เรา เพลงจากใจหรือใช้เครื่องดนตรีได้ กีตาร์ กลอง เปียโน อะไรอย่างนี้ครับ สาม การอ่านศึกษาพระคัมภีร์นะครับ ก็จะมีการอ่านศึกษาพระคัมภีร์ในคู่มือหลายอย่าง ไม่เป็นมานา ไม่เป็น YouTube ไม่เป็น Living Life แล้วก็ของที่แตกต่างที่ทำบทเรียนเฝ้าเดี่ยวให้เรานะครับ แต่มันก็ไม่ได้เป็น สำเร็จรูปหรือตายตัวนะครับ แต่สิ่งที่เราควรอ่านพระคัมภีร์ทุกวันก็คือพระคัมภีร์แต่ละเล่ม ตั้งแต่ปฐมกาลถึงวิวรณ์ เล่มแรก เล่มที่สอง เล่มที่สาม เล่มที่สี่ เราอาจจะแบ่งเป็นตอนเช้าอ่านพระคัมภีร์เดิม ตอนก่อนนอนอ่านพระคัมภีร์ใหม่ หรืออาจจะแบ่งเป็น พระกิตติคุณ จดหมายฝากต่อกัน แล้วก็พระคัมภีร์เดิม ประวัติศาสตร์อิสราเอล โทรา ผู้ ผู้วินิจฉัย ผู้เผยพระน้อย สดุดีสุภาษิตทีละเล่มเลยครับ ก็ไม่มีแบบแผนที่ตายตัวแต่ที่สำคัญเราควรจะศึกษาแล้วก็อ่านครบทุกเล่มนะครับ หกสิบหก เล่ม ทั้งพระคัมภีร์เดิมพระคัมภีร์ใหม่ตั้งแต่ ปฐมกาลถึงวิวรณ์ สาม สี่ อธิษฐาน นมัสการอ่านพระคัมภีร์ แล้วก็ จดบันทึกนะครับผม ประการที่สี่ หาสมุดหาโน้ตฟังเสียงพระเจ้าด้วย นอกจากการอธิษฐานการใคร่ครวญแล้วเราฟังเสียงพระเจ้าจาก พระเจ้าจะตรัสในใจผ่านการนมัสการ พระเจ้าจะตรัสผ่านพระคัมภีร์ ตรัสผ่านเสียงจาก YouTube จากช่องคริสเตียน จากหนังสือคริสเตียนต่างๆนะครับ แล้วก็ ห้าคือการจดบันทึก ข้อความหรือสิ่งที่พระเจ้าตรัส สิ่งที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ใน วันนั้น ก็ สรุปการเฝ้าเดี่ยวนะครับ ก็จะมีวิธีการแตกต่างกันไป แต่เราไม่ควรจะใช้อาหารกึ่งสำเร็จรูปโดยการฟัง YouTube หรือ มานาเล่มแต่อย่างเดียว แต่ที่สำคัญก็คือเราควรจะเปิดอ่านพระคัมภีร์ อธิษฐานกับพระเจ้าจากใจ ขอขอบพระคุณสรรเสริญ นมัสการร้องเพลงจากใจ จากเครื่องดนตรี แล้วก็ จดบันทึกนะครับ สิ่งที่เราฟังจากพระเจ้า สวัสดีครับ